สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับSuPaToนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวเกม nft นะครับผมเป็นเกม Crypto Cars นั่นเองนะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับอัปเดตใหม่นะครับผมของตัว Crypto Cars เองเนาะสำหรับ ในวันนี้นะครับผมจริงๆอัปเดตแต่เมื่อวานแล้วเนาะก็ ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งนะก็ข้ามวันแล้วนะครับ <laughs> ก็อัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมก็เป็นการอัปเดตในส่วนของเว็บนะครับหน้าเว็บเนี่ยใหม่เลยนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังอัปเดตในส่วนของตัวการแข่งขันด้วยนะครับผมก็คือเกณฑ์ใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราไปดูรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูราคาในส่วนของตัว เหรียญ ccar กันก่อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับตัวราคาของ ccar เนี่ยขึ้นมานะครับผมราคาเนี่ยขึ้นนะก็จากเมื่อก่อนเนี่ยราคาอยู่ประมาณเก้าบาทนะครับแปดบาทเก้าบาทประมาณนี้นะครับผมขึ้นมาเป็นสิบบาทแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโดดขึ้นมานะครับเป็นสิบสาม สิบสี่บาทนะก็ ตอนนี้เนี่ยก็ไฮในช่วงนี้ก็สูงสุดในวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่บาทเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นราคาเหรียญณปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยงบประมาณที่จะต้องใช้เนี่ยโดยประมาณนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่าประมาณ แปดพัน นะครับประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับรวม เรารวมค่าอะไรอะทะเบียนอะไรเงี้ยนะครับผมเพิ่มเข้าไปก็อยู่ประมาณ หกพัน นะครับเอ่อ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวที่อัปเดตกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่าอัปเดตนะครับในส่วนของการแข่งขันนะครับผมก็คือการวิ่งนั่นเองนะครับเรามาดูนะครับผมมันมีลำดับเพิ่มขึ้นมานะครับผมปกติแล้วเนี่ยมันจะมีที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ที่สี่นะครับก็ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น สิบ ccar นะครับแล้วก็ที่สองเนี่ยจะเป็น เจ็ดจุดห้า ccar แล้วก็ที่สามเนี่ยจะเป็น สามจุดห้า ccar นะครับส่วนที่สี่เนี่ยจะไม่ได้เหรียญนะครับอันนี้คือในอดีตนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับเมื่อมีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับผมมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้า ห้า ห้าอันดับด้วยกันนะครับผมอันดับที่หนึ่งเนี่ยตามนี้เลยนะครับผมก็คือ สิบ ccar นะครับอันดับที่สอง เจ็ดจุดห้า ccar นะครับผมแล้วก็จะมีอันดับที่สามตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือเป็น ห้า ccar นะครับ อันดับที่สามนะครับเป็น ห้า ccar นะครับแล้วก็อันดับที่สี่เป็น สามจุดห้า ccar นะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยเป็น ศูนย์ ccar นะครับผมอันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับ reward นะครับหรือว่าเหรียญที่จะได้รับในอันดับต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในกรณีที่เป็น พี วี ซี ก็คือเป็นขับเองนะครับ เราขับเองผ่านมือถือหรือว่าผ่านแอปนั่นเองนะครับ เรามาดูเกณฑ์นะเกณฑ์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนนะ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น ที่หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบหก ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ สิบ ccar นะ อันนี้ reward นะครับผมที่จะได้นะครับ ต้องได้ต้องเก็บตัว กล่องเนี่ยที่อยู่ ระหว่างทางเนี่ยที่เราเล่นนะครับ C เอ้ยห้าสิบหก ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เนี่ยที่สองเนี่ยก็จะต้องเป็น สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า นะครับ โอ้โห ถือว่าถือว่าเยอะพอสมควรนะ เยอะมากนะ <laughs> ถือว่าเยอะนะ ก็ที่สามเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบหก ถึง สี่สิบ นะครับผม แล้วก็ที่สี่เนี่ย สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า นะครับผม ในส่วนของที่ห้าเนี่ยก็คือ ศูนย์ ถึง สิบ เนี่ยจะไม่ได้ reward นะครับ จะไม่ได้เหรียญนั่นเองนะครับผม นี่ก็คืออัปเดตใหม่นะครับผมเจ้าของตัวเกม Crypto Car นะครับผมก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับผมจะเล่นง่ายขึ้นไหม หรือว่ายากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ต้องลองดูนะครับผมต้องไปดูกันในอนาคตนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่นลองเล่นนะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่าผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็ในวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ใช้นะครับ สถิติใหม่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะลองขับดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกเรื่อยๆแล้วกันเนาะก็สำหรับเกมนี้เนี่ยยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะสำหรับผมก็คือยังน่าลงทุนอยู่นะครับ ถ้าราคาเหรียญเนี่ยยัง ยังทรงยังทรงๆอยู่แบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้น ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ รถหนึ่งคันเนี่ยอาจจะต้องใช้ เงินลงทุนเนี่ยก็ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือในระดับเป็นการสุ่มกล่องนะ แต่ถ้าเป็นตัวรถที่อยู่ในตลาดเนี่ยที่เป็น market เนี่ยที่เขาที่เขาขายกันเนี่ยมันก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับผมก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ccar เลยทีเดียวนะ อันนี้ก็คือเป็นรถแบบ คลาสสิกนะ รถธรรมดานะท่านผู้ชมนะครับ ถ้ารถที่เป็นรถ common หรือรถที่มีเลเวลสูงขึ้นไป หรือว่าเป็นรถ rare supercar อะไรเงี้ยนะครับโหก็จะสูงขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็คือราคารถทั้งหมดเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารนิดๆหน่อยๆนะสำหรับ เจ้าตัวเกม Crypto Car นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ